สวัสดีครับ เจอกันเช้าวันที่ 17 มีนานะครับ ก็ ปลูกเสร็จหมดแล้วนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าได้ 80 ต้นนะครับ แต่จริงๆได้แค่ 72 นะครับ ก็เหลือแต่ แถวเสียบยอดนะครับ แถวนี้นะครับ เหลือ 6 ต้นนะครับ ต้นเสียบยอดเดี๋ยวก็จะทยอยมาปลูกนะครับ ใช้เวลาปลูก 4 วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 11 นะครับ 11 12 13 14 นะครับ แล้วก็ เดินระบบน้ำนะครับ 3 วันนะครับ 15 16 นะครับ 15 เดินเมนนะครับ 16 เมื่อวานนะครับ ก็ เดิน PE นะครับ วันนี้ก็พามาดูระบบน้ำนะครับ ยังเหลืออยู่ 3 แถวนะครับ ที่ยังไม่เสร็จครับ ระหว่างต้นนะครับ เราก็ขุดเป็นร่องนะครับ ไว้ฝัง PE นะครับ ถ้าไม่ฝังก็ตัดหญ้าลำบากนะครับ วันนี้ก็จะ เดินระบบน้ำอีก1วันนะครับ เหลือแค่3แถวนะครับ พอถึงโคนต้นนะครับ เราก็จะลอยสายไว้นะครับ ระหว่างต้นเราก็จะ ฝังดินนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะขุดออกนะครับขุดแล้วก็ฝังนะครับ ฝัง PE นะครับ จนมาถึงโคนต้นนะครับ เราก็ลอยนะครับ ลอย PE นะครับ ตอนนี้ใช้หัวอยู่2อย่างนะครับ คือใช้ปีกผีเสื้อนะครับ กับมินิสปริงเกอร์นะครับ ปีกผีเสื้อก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เปิดน้ำเบานะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเปิดแรงนะครับ ก็จะ กระจายมากกว่านี้นะครับ ถ้าน้ำน้อยก็สามารถใช้ได้อยู่นะครับ เน้น ให้โคนเปียกนะครับตอนนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมินิสปริงเกอร์นะครับ ถ้าเดินระบบแบบนี้ก็จะได้แต่โคนนะครับ แต่ส่วนใบส่วนยอดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองเร่งน้ำดูนะครับ เดี๋ยวลองปิด ตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้าเร่งน้ำนะครับ ก็จะกระจายออกมานะครับ รัศมีประมาณ1 เมตรนะครับ สำหรับมินิตัวนี้นะครับ แต่มาดูปีกผีเสื้อตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ได้ประมาณ1 เมตรเหมือนกันนะครับ ครับพอวันนี้เดินระบบน้ำเสร็จเดี๋ยวก็จะหาฟางมาคลุมนะครับ ตอนนี้ก็ เปิดน้ำให้พอ ชุ่มโคลนก่อนนะครับ เดี๋ยวรอคลุมฟางเสร็จค่อย รดน้ำเยอะอีกทีนะครับ พอถ้า น้ำประปาภูเขาหมดนะครับ เราก็ ยังมีนะครับ น้ำสำรองนะครับ ที่ทำเก็บไว้นะครับ พอออกแดดนะครับ ปลีเริ่มแดงเลยนะครับ ต้นเสียบยอดนะครับ ไม่รู้ว่า เราควรตัดทิ้งหรือเปล่านะครับ จะเหลือกิ่งเดียวน่าจะโตเร็วกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ จะตัดก็เสียดายอยู่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ก็พามาดูที่เราปลูกเสร็จหมดแล้วนะครับ แล้วก็ พามาดูระบบน้ำนะครับ ที่เราได้วางในสวนเรานะครับ ก็เป็น ใช้หัวเป็น2ระบบนะครับ ใช้มินิสปริงเกอร์กับ ปีกผีเสื้อนะครับ ก็รอดูต่อไปนะครับว่าแบบไหนมันจะเหมาะกว่ากันนะครับ แต่ถ้าเรา คุมฟางเสร็จนะครับ เราก็ใช้มินิสปริงเกอร์มันก็ ใช้ได้ดีนะครับ เพราะว่า มันก็กระจายรอบๆนะครับ แต่ถ้าปีกผีเสื้อนะครับ เหมือนมันจะไปแค่2ฝั่งนะครับ มันจะไม่ รอบๆนะครับ มันอาจจะ เลยทรงพุ่มของเราไปนะครับ แต่ถ้าคุมฟางแล้วก็ถ้าคุมฟางสูงๆนะครับ ก็น่าจะใช้ได้ดีอยู่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ